เอยโยกราบสวัสดีผู้ชมชาว YouTube และชาวกระตือหนังทุกคนนะครับผมจะวันดีเจการเจอกับผมกับรายการจ่มใส่หนัง และในคลิปนี้เราอยู่กับภาพยนตร์เรื่อง Four King อาชีวะยุค เก้าสิบ หนังที่หลายคนนะครับรอคอยกันมาอย่างยาวนานถึง เจ็ด ปี เนื่องจากว่าทางผู้สร้างเนี่ยนะฮะพยายามเอาหนังไปเสนอหลายที่แล้ว แต่ก็ถูกปฏิเสธแทบจะทุกที่เลย ในเวอร์ชั่นตัวอย่าง สิบห้า นาทีเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายคนนั้นค่อนข้างที่จะจดจำและก็อยากจะรู้มากๆว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ ซึ่งผมต้องบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่คุณอยากจะดูทั้งหมดนั้นมีอยู่ในตัวอย่างหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รวมถึงฉาก post credit ด้วยนะ อันนี้แอบ spoil เลยว่ามันมีในตัวอย่างหนังแล้วด้วย ส่วนใครที่คาดหวังว่าจะไปดูหนังแบบตีกันอย่างเมามันอย่างสะใจ อันนี้ผมต้องบอกเลยว่า โฟร์ King อาจจะไม่ใช่หนังที่ตอบโจทย์ในเรื่องนั้นฮะ ด้วยความที่เขานั้นอยากจะสะท้อนชีวิตแล้วก็เรื่องราวของเด็กอาชีวะในยุคนั้น โดยใช้ตัวละครบิลลี่อินทระในการดำเนินเรื่อง และแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนังเรื่องนี้ก็ออกจะไปทางดราม่าซะมากกว่า ส่วนตีกันหรือว่าแอคชั่นนี่น่าจะมีน้อยมากๆครับ น่าจะประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนกลุ่มคนดูที่เขาเน้นหลักๆเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นผู้ชายด้วยกันนี่แหละ และหลายคำตอบหลายๆคำถามหลายๆ message แล้วก็หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหนัง ผมเชื่อว่าคนที่เป็นผู้ชายด้วยกันเนี่ยจะเข้าใจคำตอบแล้วก็ message ตรงนั้นได้ดีกว่ากลุ่มคนดูกลุ่มอื่น และยิ่งเป็นวัยรุ่นหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เคยผ่านช่วงชีวิตเหล่านั้นมาแล้ว ผมว่าถ้าถึงฉากขยี้เนี่ยคุณอาจจะร้องไห้หรือว่าเสียน้ำตาให้กับหนังเรื่องนี้ได้เลยทีเดียว คือมีแต่ผู้ชายด้วยกันเท่านั้นนะที่น่าจะเข้าใจ message ตรงนี้ และเขาก็ขยี้ค่อนข้างดีเลยนะ โดยเฉพาะฉากกราบเท้าเนี่ยโอ้โห ฉากนี้คือแบบชอบมากแล้วก็พลิกหนังทั้งเรื่องได้เลยอ่ะ คือต้องบอกเลยว่าผมแอบเสียดาย สิบห้า นาทีแรกหรือว่าในช่วงแรกของหนังนะ คือผมดันแอบไปชอบเวอร์ชั่นเก่ามากกว่า คือในช่วงแรกเนี่ยเขาเหมือนกับจะเร่งๆไปหน่อยและวิธีการปูสถาบันต่างๆของเขาก็มาแค่ตัวหนังสือ มันเลยทำให้องค์ความรู้หรือว่าฐานความรู้ของคนดูนั้น มันยังขาดไปเยอะพอสมควร เหมือนคุณเข้ามาดูหนัง คุณได้เริ่มที่องค์สองเลย ไม่มีองค์หนึ่ง ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นแฟนของอาชีวะทีวีมาก่อนอยู่แล้ว หรือว่าคุณจะรู้จักเรื่องราวของรูแปง เรื่องราวของดา หรือว่าเรื่องราวของตัวละครอื่นๆที่เป็นตัวหลักในหนัง คุณก็อาจจะแอบเสียดายได้ครับผมว่าทำไมนะเขาถึงทำให้เราอินกับตรงนี้ยังไม่ได้ ส่วนอีกมุมมองหนึ่งที่ผมเข้าใจเขานั้นก็คือ เขาไม่ได้ต้องการที่จะส่งเสริมให้คนไปยึดมั่นกับอะไร หรือว่าไปรู้สึกห้าวหาญกับอะไร ที่ตัวละครในหนังนั้นเขาใช้ตรงนั้นเป็นแรงผลักดัน ในการที่จะต่อสู้หรือว่าต่อยตีกับศัตรูฝ่ายตรงข้าม ง่ายๆก็คือช่วง part แรกของหนัง เขาค่อนข้างที่จะ safe ตรงนี้เยอะพอสมควร เพราะส่วนหนึ่งครับผมทำหนังในไทยเนี่ยมันก็ต้องแอบยากนิดนึงเนาะ การที่หนังจะผ่านกองเซ็นเซอร์หรือว่าจะผ่านอะไรออกมาสู่สายตาประชาชน หรือว่าจะเอาไปฉายโรงได้เนี่ย โดยเฉพาะกับหนังแนวนี้โอ้โหมันยากมากฮะ ฉะนั้นผมก็แอบเข้าใจเขานะ ว่าเขาจำเป็นที่จะต้องเปิดหนังมาด้วยอะไรแบบนี้ หรือว่าพยายามยัดซีนแบบคติสอนใจเข้ามาเยอะๆเลยในช่วงแรก ซึ่งถ้าหลายคนไม่อินเนี่ยก็อาจจะแอบเลี่ยนแอบเอียนไปได้เลย แต่ถ้าคุณกำลังคิดว่าหนังเรื่องนี้มันเละแน่ๆ หรือว่ามันจะต้องแย่แน่นอน อยากให้นั่งดูไปอีกสักหน่อยฮะ เพราะว่าพอตัวละครเข้าไปในเรือนจำจนถึงฉากกราบเท้าที่ผมพูดไปแล้ว หลังจากตรงนั้นเลยฮะ หนังจะเริ่มทรงตัวได้ หลังจากที่พยายามตั้งไข่มาตลอดครึ่งเรื่อง ซึ่งผมก็แอบดีใจมาก โอ้โห กูเกือบจะหักคะแนนหนังเรื่องนี้ไปเยอะซะแล้ว หลังจากที่คุณเริ่มจับทางได้แล้วว่าใครมีปัญหากับใคร ใครเป็นตัวหลักกับใคร ใครเคยมีเรื่องเก่าตั้งแต่ตอนเปิดหนังกับใคร และจุดที่คุณคิดว่าเป็นฉากไคลแม็กซ์เป็นฉากจบนั้น สุดท้ายแล้วมันยังไม่จบฮะ หนังยังเดินเรื่องไปต่ออีกแบบ เรียกได้ว่าอีกครึ่งหนึ่งเลย ซึ่งมันเซอร์ไพรส์ผมมากเพราะผมคิดว่าหนังเนี่ยเนื้อหาจะสั้นแล้วก็จบแค่ตรงนั้น แต่สุดท้ายก็คือเฮ้ยเขามีเสริมให้เราต่ออีก หลังจากที่ตัวละครหลายตัวออกมาจากเรือนจำรวมไปถึงตัวละครหลักที่ได้ผ่านเรื่องราวชีวิตมามากมาย และก็เรียนจบเป็นที่เรียบร้อย และดูเหมือนกับว่าทุกอย่างกำลังจะดีแล้ว แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับ ว่าผลกรรมในอดีตของพวกเขา มันจะย้อนกลับมาเร็วซะเหลือเกิน และผลกรรมเหล่านั้น มันก็ได้เป็นตราบาปของตัวละครหลาย ๆ ตัว มาจนถึงยุคปัจจุบันที่หนังเปิดให้เราตั้งแต่เริ่ม และก็มาใช้เป็นตอนปิด ซึ่งไม่น่าเชื่อครับผม มันกลับกลายเป็นส่วนที่มีน้ำหนักมากที่สุดของหนังเลย ทั้งที่ในตอนแรกผมเนี่ยพยายามจะบ่นนะ ว่าทำไมต้องเปิดเรื่องแบบนี้ทำไมไม่ปูสถาบันเนี่ยชัดเจนทำไมถึงไม่แนะนำ character ให้เรารู้กันชัดๆไปเลยว่าอินคืออะไรกนกคืออะไรอะไรคืออะไรชุดสีอะไรโลโก้ยังไง มีเรื่องผิดใจกันอย่างไรในเมื่ออดีตมา อันนี้ผมแอบเสียดายที่เขาไม่เล่า แต่พอถึงตอนจบผมก็เออเข้าใจแล้ว และยิ่งไปเห็นฉาก post credit อีกด้วย โอ้โห อันนี้ยิ่งเข้าใจเลย ผมบอกเลยว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดภาค สอง ขึ้นฮะ เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในหนังนั้น อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรก ว่ามันเป็นเพียงแค่เส้นเรื่องของตัวละครบิลลี่อินทระเท่านั้น ในเรื่องราวของ โฟร์ คิง หรือว่าของปัญหาที่เกิดขึ้นจากกลุ่มอาชีวะในยุคนั้น มันยังมีอีกหลายเหตุการณ์และก็หลายเรื่องราวมากๆ รวมไปถึงตัวละครลูแปงที่ยังมีเส้นเรื่องในหนังเรื่องนี้ไม่ชัดเจนเหมือนกับตัวละครตัวอื่น ไม่แน่ว่าเขาอาจจะเก็บลูแปงเอาไว้เล่าอีกในอนาคตก็เป็นได้ ฉะนั้นก่อนที่จะไปข้อเสียนะครับ ก็ฝากคนดูนะฮะที่ไปดูมาแล้วคอมเมนต์กันหน่อยละกันว่า ดูมาแล้วเนี่ยชอบซีนไหนอะไรยังไง มี message ไหนที่เรารู้สึกว่าชอบมากๆในหนังเรื่องนี้ ก็ลองมาคอมเมนต์กันที่ข้างล่างนะฮะ มากันที่ข้อเสียกันเลยนะครับ โอ้โห อันนี้เปิดหนังมาเราเห็นได้อย่างชัดเจน และผมก็เคยพูดไปในตอน รีแอ็คชั่น แล้วด้วยว่า ภาพในหนังตอนไปดูจริงๆเนี่ยมันน่าจะมืดแน่นอน แล้วแม่งมืดจริง ๆ มืดตั้งแต่ต้นยันเกือบหนังจบเลย โชคดีที่ว่าพอหนังเขาเริ่มตั้งไข่ได้เนี่ยเขาก็เริ่มเซตแสงได้ดีขึ้นนะ แต่ช่วงแรกแม่งมืดจริง แล้วก็อย่างที่ผมบ่นมาตลอดว่าช่วงแรกเนี่ยเขาค่อนข้างรีบเล่ามากไปหน่อย คือในครึ่งแรกเนี่ยไม่มีความกดดันหรือว่าความน่ากลัวในการที่ฝั่งนู้นจะเข้ามาตีหรือจะปะทะกันอะไรเลย อันนี้คือน่าเสียดายมาก และก็แอบเสียดายมากๆที่มุมกล้องตอนที่ตีกันนั้นมันค่อนข้างที่จะมั่วไปหน่อย คือดูไม่ชัดเลยว่าใครตีใครใครทำเหี้ยอะไรบ้างวะ มันตีกันไม่สุดฮะ ไม่ได้หมายถึงความรุนแรงนะ แต่หมายถึงว่าพอเขากำลังเข้าเรื่องปั๊บตีกันเข้าหนึ่งสองตัดจบฟึบไปฉากต่อไป แล้วสามกูอยู่ไหน ไม่มีนะฮะทุกฉากตีเนี่ยจะมาแค่หนึ่ง สองแล้วก็ไปก็เลยแอบน่าเสียดายเหมือนกันแต่ก็ยังว่าแหละครับแอบเข้าใจเขาเหมือนกันและอีกหนึ่งจุดที่ผมนั้นรู้สึกว่าแอบเสียดายมากๆเหมือนกันก็คือในตอนที่เกิดการปะทะกันพอหนังจะต้องไปโฟกัสในการตีกันของตัวละครตัวใดบางตัวบรรยากาศรอบข้างมันหายไปฮะเหลือเฉพาะตัวละครที่เขาโฟกัสถ้าใครไปดูมาแล้วก็ลองนึกถึงฉากเปิดหนังก็ได้นะฮะที่ตัวละครบิลลี่อินทระหรือว่าพี่จ๋ายไททศมิตรเนี่ยแกวิ่งเข้าไปอุ้มลูกของตัวเองคนรอบข้างแม่งหายไปไหนหมดวะเข้าใจว่าเพิ่งเกิดเหตุการณ์มาแต่ทำไมมีไอ้นี่วิ่งมาคนเดียววะซึ่งข้อเสียก็น่าจะมีแค่นี้นะส่วนการแสดงหรือว่าซีนที่ผมชอบที่สุดน่าจะเป็นซีนที่พี่เป้อารักษ์หรือว่าดาอินทระเนี่ยได้ทำการระเบิดอารมณ์ใส่ทุกคำที่อยากพูดทั้งขยี้ทั้งห้ามเพื่อนเอ่ยทั้งโอ้โหซึ่งมันก็คือฉากกราบเท้าที่ผมพูดไปนั่นแหละส่วนฉากอื่นหรือว่าตัวละครอื่นไม่ใช่ไม่ชอบนะฮะพี่ญาติเด็กบ้านเนี่ยหรือว่าพี่บิ๊กดีเจอราร์ดเนี่ยอันนี้ผมก็ชอบถึงแม้ว่าจะโผล่มาน้อยไปหน่อยแต่ก็เล่นได้ดีมากฮะคือนึกว่าโจ๊กเกอร์เมืองไทยอีกส่วนที่ผมชอบเลยก็คือเรื่องของสีแล้วก็แสงคือมันอาจจะไม่ได้ดีเทียบเท่ากับแบบหนังค่ายใหญ่ๆหรือว่าหนังที่มีทุนสูงๆแต่เขาก็พยายามทำมันออกมาให้ได้ feel หรือว่าให้เรานั้นรู้สึกอินมากที่สุดเพื่อชดเชยกับองค์ประกอบที่มันขาดหายไปรอบข้างซึ่งเขาก็ทำตรงนั้นออกมาได้ดีนะฮะและผมก็ชื่นชมไปตั้งแต่ตอน รีแอ็คชั่น แล้วด้วยส่วนเรื่องของ sound และก็เสียงในตรงนี้ผมก็ต้องแอบชื่นชมนะฮะเพราะว่าเขาพยายาม mix ออกมาแล้วก็ทำออกมาได้ดีจริงๆคือเสียงมันจะไม่ได้แบบใสเหมือนใช้ไมค์คุณภาพมาอัดและเสียงมันก็จะไม่ได้แตกเหมือนกับหนังห่วยๆแต่เขาพยายาม mix ออกมาให้มันแบบยังแน่นยังมีพลังแล้วก็อยู่ตรงกลางก็สมกับทุนแล้วก็ production นะฮะและสำหรับ โฟร์ Kings ครับผมผมขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้อยู่ที่ ห้าจุดห้า เต็มสิบครับผม เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับวัยรุ่นส่วนอีกตัวละครหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือตัวละครแม่ของดานะฮะคือตัวแม่เนี่ยมีบทบาทแทบจะทั้งเรื่องเลยและก็แทบจะเป็นตัวละครที่จะพยายามดึง speed การแสดงของพี่เป้อารักษ์หรือว่าดาอินทระที่เป็นลูกชายเนี่ยให้ลงมาอยู่ตรงกลางได้มากขึ้นและที่สำคัญคือเล่นได้เป็นธรรมชาติมากๆซึ่งถ้าเทียบกับตัวละครแม่ของคนอื่นอันนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบแม่ของดามากที่สุดนะฮะส่วนตัวละครพ่อเนี่ยในหนังเรื่องนี้โอ้โหผมแอบรู้สึกว่าเฮ้ยเขามาเพื่อด่าพวกพระเอกเลยใช่ไหมคือก็เข้าใจแหละครับผมว่ามุมมองของเด็กช่างในยุคนั้นเนี่ยถูกมองว่าเป็นแบบตัวร้ายมากๆแต่สิ่งที่หนังโชว์ออกมานั้นผมกลับรู้สึกว่าตัวละครพ่อนี่แหละแม่งร้ายกว่าเด็กช่างซะอีกบางคนนี่มีทั้งปืนมีทั้งต่อยโอ้โหมันเลยกลายเป็นข้อดีที่ว่าหนังเรื่องนี้มีสเกลพลังที่แตกต่างกันอยู่ทั้งของสถาบันนี้ทั้งของคนนี้ทั้งของผู้หญิงผู้ชายทุกตัวละครพยายามจะมีเรื่องราวหมดเลยแต่ก็แอบน่าเสียดายครับที่เขาอาจจะจัดวางองค์ประกอบของเนื้อเรื่องหรือว่าเรียบเรียงมันออกมายังได้ไม่ลื่นไหลพอแล้วก็ยังโฟกัสได้ไม่ชัดเจนพอว่าอะไรคือจุดที่คนดูควรจะโฟกัสมากที่สุดในหนังเรื่องนี้นอกจากอุทาหรณ์สอนใจและก็มิตรภาพแบบลูกผู้ชายที่ได้จากหนังเรื่องนี้ก็นั่นแหละฮะถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะฮะที่ข้างล่างนี้เลยส่วนรีวิวนี้ก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับก็ไม่ได้เอาหนังเข้ามาด่าหรือว่ามาอวยแต่อย่างไร ไปดูมาเสียตังค์ดูมา เราก็ต้องรีวิวกันแบบตรงไปตรงมาอย่างนี้เลยฮะ แล้วก็ถ้าช่วงนี้ผมหายไปนะครับ ก็ลองไปตามหาผมดูแล้วกันว่าผมไปอยู่ไหนนะฮะ จะสัญญาว่าจะกลับมาเจอกันบ่อยๆ แน่นอน ก็เอาเป็นว่าขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ผมดีเจกราฟก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้กลับมาเจอกันใหม่ครับผม สวัสดี see you again bye อย่าลืมนะครับ โฟร์ King วันนี้ในโรงภาพยนตร์